สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินี่ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นเลขจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา รอบแรกนะเก้าโมงครึ่งรอบที่สองคือรอบนี้นะครับบ่ายโมงตรงนะครับสำหรับรอบเช้าก็เข้านะเด่นเน้นบนนะครับเน้นบนก็มาห้าแปดแปดห้านะครับส่วนล่างก็สองสองนะครับรอบเช้านะ รอบบ่ายก็เหมือนกันนะครับเน้นบนเหมือนกันนะเน้นบนนะครับให้พยายามจับที่บนนะครับแต่มันก็กันล่างไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กันล่างไว้ได้นะก็กันล่างไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมาชมกันเลยนะครับวันนี้วันที่ สิบหก นะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นนิเคอิบ่ายเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง เน้นที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง รอง สอง นะครับส่วน สอง นะครับถ้า สอง มาตัวรองนะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับประมาณนี้นะครับถ้า ศูนย์ กับ หนึ่ง มาเราก็มาดูนะครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับตามนี้นะครับ มาชมกัน เน้นเน้นนะครับเด่นนะเด่นเน้นบนนะครับกันล่างนะศูนย์ หนึ่ง สองครับขอเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับขอฟันที่หนึ่งนะครับตามนี้นะครับหนึ่งนะส่วนสองเป็นตัวรองนะครับกับ ศูนย์นะครับอืมส่วนชุดวินนะครับวินอยู่ตรงนี้นะนะครับตามสี่ห้ามาวินกันกับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตามนี้นะครับชุดวินนะครับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งกับศูนย์ อ่าลองสองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับส่วนตัวก็ขอเลือกที่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับจบข่าวครับจบไปนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะอ่าพรุ่งนี้ก็ตามปกตินะครับวันนี้ก็ขอให้เฮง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 โชคดีโชคดี รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับอืม